ฮัลโหลฮัลโหล นี่วันอาทิตย์ก็ตามเคยนะครับ ก็ มีนัดกับพี่อีกแล้ว เดี๋ยววันนี้พวกบังเขาจะไปเที่ยวอยุธยากัน เราก็ไปแจมกับเขาแป๊บหนึ่ง ที่เดิมครับ Living Index แถวเซ็นทรัลรัตนา แต่ว่าวันนี้ต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปเอารถก่อน เจอกัน ไป เสร็จแล้ว วันนี้อากาศเย็นจริง อากาศดีอ่ะ เนี่ย เตรียมของละ ของครบกุญแจรถครบ แล้วก็ เหมือนเขาว่าพายุจะเข้าวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับ แต่ฟ้าสวยนะ ไม่เป็นไร ไปก่อน อยู่ไม่นานวันนี้ ประมาณ 9:30ก็กลับแล้ว ตั้งก่อน แต่ก็ไม่ค่อยเสียงดังเท่าไหร่ละ เพราะว่า เรามีนี่ ไซเลนเซอร์ อุดเรียบร้อย ไป เหมือนเดิมแหละ ก็คงขับไปเติมน้ำมันนะครับ จริงน้ำมันไม่ได้หมดหรอก แค่หาเรื่องเติม น้ำมันมีตั้งครึ่งถัง นะ เห็นนะ เติมอาทิตย์ละ300 500แต่ขับจริงๆอ่ะ อยู่ประมาณ50 บาท เป็นรถซิ่งที่แอร์เย็นมากเลยนะครับ เติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง วันนี้เติม500เลย <laughs> เติมเยอะแต่ก็ไม่ได้ขับ เติมไว้ก่อน ไป ได้กาแฟละ ไป นี่ก็มาร้านประจำ ส่วนใหญ่จะมากับแฟนตอนเช้า นะ นี่ร้านสวย รับโซดี้ เนี่ยรับ carandcoffee กาแฟละ ชื่นใจ แล้วก็วางตรงนี้ ไป ถึงแล้วครับ แล้ว นี่พวกพี่เขาจะไปอยุธยากันนะ เสียดายไม่ได้ไปด้วย แย่งกันโวยวายอะไรนะ
เราใช่ไหมเนี่ย
อะไรนะ
สำคัญเราใช่ไหม
ใช่
ไอ้รถผมว่าไม่เคยอย่างนี้ส่วนอยู่หามัน
อะไรนะ เดี๋ยวก็เปรียบเครื่องก่อนครับ คุยกันไม่รู้เรื่อง โอเค คุยกันรู้เรื่องกันนะ อะไรนะ
ผมไม่ได้เดินอย่างนี้นี่หว่า โอ้รถพี่
กำลังชุดออกจากหน้าร้านกาแฟเมื่อกี้
มาแทรกพอดี
พี่เมาดิ
ผมก็ชะลอให้แล้วเห็นผมชะลอให้ไหม
เห็นแล้ว ร้านประจำจะอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้ รับโซดี้ร้านกาแฟ
ที่เรากินกันเหรอ
ใช่เหรอ ไปวนรถมา 7:30 มาเพิ่มครับ โอ้ เท่มาก ปึ๊บ เลี้ยวหมอบ ผมไม่ได้ไปกับพวกพี่ด้วยนะ
อ้าวมา
โอ้ ต่อมาแล้ว
ไปกันปะเนี่ย โอ้โหจริงป่ะนี่อยู่พัทยาอยู่เลย ฮะ เดี๋ยวแป๊บเดียวเองก็ถึงแล้วเดี๋ยวผมออกมา พัทยาถึงที่สุดหมายแล้ว
ของบัง
ว่าเมืองนนท์แม่ง
มาแล้วเสียงมาแต่ไกลเลย
เป็นผมนะถ้า
ใช่ ต้องมีรถพวกเราเนี่ย ต้องมีดีเลย์ติดไว้ บางจอดนี่แหละ
นี่ ออกจากหมู่บ้านเติ้ลเป็นไง
อืม
ถ้า K20 ฝาขาวอ่ะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้า K20 ฝาแดงไทอาร์แล้วนั่นถึงจะแรง ส่วนมากแล้วเขาจะไม่ค่อยวาง K20 กันเพราะว่า K20 ฝาขาวมันไม่ค่อยแรงถ้าไปวาง
รอสมาชิก น่าจะ10 คัน เดี๋ยวเขาจะไปอยุธยาต่อ
แล้วใส่แผ่นฝาแดงใส่ แรงกว่าเพราะมันได้ มันไม่แรงกว่ามันแรงเลย
เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามัน เขาใส่อะไรมา
มีอายุแล้วก็ต้องมียาติดตัว
โอ้
โอ้โหพี่มันตลอดชีวิตเลยดิ
แสงสวยมากวันนี้
ของผมนี่ ยาเบาหวาน
1 2 3 4 5 6 7
แต่ผมยังไม่กินไง ผมรอไปกิน
7 คัน
ตอนกินข้าว
เดี๋ยวสมาชิกรออยู่ที่ปลายทางอีก เดี๋ยวเขาไปอยุธยา
ไปทางเส้นไหน งามวงวานที่ทางด่วน
ก็เดี๋ยวแยกย้ายกันแล้วครับ สายละ <coughs> ไป
จะยูเทิร์นกลับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ว่าไปที่ทางด่วนงามวงวาน
ขอบคุณครับ กลับแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันอาทิตย์หน้า นี่แวะมาซื้อกาแฟฝากแฟนด้วย เดี๋ยวกลับบ้านไปมือเปล่าโดนด่าอีก นี่มีที่แขวนด้วย ไปเจอกันอาทิตย์หน้านะครับ บ๊ายบาย